ครับ ยอดล่างตอนเอาถุงออกนะครับ ผมก็ได้เอามีดกรีดถุงนะครับ ก็คิดว่ามัน อ่ามันออกแล้วล่ะนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ พอดึงออกนะครับ ยอดดันหักนะครับเพื่อนๆนะฮะเอาไม่เป็นไรผมก็ยังเหลือยอดเยอะอยู่นะครับ เหลืออยู่หลายยอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ยอด ขนาด หก ยอดนะครับ โอ้เดี๋ยวมันก็ออกมาอีก สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกสาม นะครับผม ตัวบ้งนะครับเพื่อนๆนะครับ มันกินยอดผมนะฮะ มันกินยอดอันเนี้ย ยอดต้นชวนชมนะครับ ผมปล่อยให้มันกินนะครับเพื่อนๆ มันเพื่อที่จะได้จัดการตัดยอด อ่า ให้ผมโดย โดยที่ผมไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดเองนะครับ ฮะ มันปล่อย มันจะกินก็ปล่อยให้มันกินนะครับ ดูสิครับ มัน มันกินไปจน ไปจนหลายยอดเลยนะครับ อันนี้มันกินแล้วมันก็แตกใหม่นะครับเนี่ยมัน มันแตก มันเริ่มแตกใหม่นะครับ แต่ตัวบ้งตอนนั้นก็น่าจะผ่านไปสิบ สิบกว่าวันแล้วครับ มันน่าจะเป็นผีเสื้อไปแล้วนะครับ นะ ไอตัวบ้งเขียวๆนะครับเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะมาตัดแต่งกิ่งเพิ่มเติมนะครับ ถึงแม้มันจะออกดอกนะ นะครับ เพื่อนๆดู มันจะออกดอกผมก็จะตัดนะครับ เพราะว่าผม ผมยังไม่ต้องการดอกตอนนี้นะครับ ก็จะตัดแต่งนะฮะ มันก็ช่วยได้นะครับ ไอตัวบ้งนะครับ ช่วยกำจัดยอดของเรา แล้วก็ทำให้ อ่า เราได้ยอดเพิ่มนะครับผม เนี่ยดูฮะ จาก จากหนึ่งก็กลายเป็นสองนะครับ เนี่ย แตก แตกยอดเล็กๆออกมานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็เริ่มตัด ถึงจะมีดอกนะครับ เนี่ย มีดอกผมก็ไม่เอานะฮะ ผมก็จะตัดเลย อืมตัดก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆ ทรงพุ่มนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ นะ ทรงแบบนี้นะครับ ให้มันได้ทรงพุ่มนะครับ เพื่อที่จะ อนาคตมันจะได้แตกออกมาสวยงามนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่แย่งแสงกันนะครับ ถ้ามันได้ทรงพุ่มนะครับ นี่นะครับ ก็ตัด อ่ะ กิ่ง จะเอากิ่งไหนไว้ยอดก็เพื่อนๆก็ดูเองนะครับ นะ นี่ มันตัด ผมใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดเลยนะครับเนี่ย หรือจะหรือจะใช้มีดก็ได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนี่ผมก็ตัดนะครับ นะ ยอดเล็กๆที่เกิดมาใหม่นี่ ผมจะปล่อยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ นะครับ หาดูนะครับ ผมว่านะ ดูกัน อ่ะ โอเค น่าจะได้ลักษณะ อ่ะ ทรงใบมันยังเยอะอยู่นะ เพื่อนๆอาจจะมองไม่ ไม่ ไม่เห็นเนาะ เนี่ย มันก็ได้แบบ ใกล้ๆเคียงนะเพื่อนๆนะอ่ะมองมองมองให้ง่ายๆนะ แบบนี้นะครับ ได้ใกล้ๆเคียงนะครับไอ้ใบมันผมจะปล่อยไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆให้มันเลี้ยงนะ ให้มันเลี้ยง ถ้าเลาะใบออกหมดเดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรเลี้ยงครับช่วงนี้มันกำลังได้กินปุ๋ยด้วยนะครับเพราะว่าสังเกตจากยอดนะครับ นะจากยอดยอดเขาก็เริ่มแตกนะครับเนี่ยคือเขากำลังกินปุ๋ยกำลังเลี้ยงลำต้นกำลังเลี้ยงใบเลยนะครับนะครับก็จะปล่อยก่อนนะครับเอาเพื่อนๆก็ดูให้มันได้ ทรงพุ่มนะครับสามเหลี่ยมนะครับ นะง่ายๆนะครับ นี่นะฮะ วันนี้ก็จะมา นี่ครับ ต้นที่ นะฮะ จำเพื่อนๆจำต้นนั้นได้ไหมต้นที่ผม เสียบรูปตัว วี ไว้นะครับต้นนี้นะครับ นะมันไม่ติดนะครับเพื่อนๆปรากฏว่ามันไม่ติดเมื่อวานนี้ผมมาจับดูมันหลุดผมก็เลย ใช้การนั่งแท่นนะครับนั่งแท่นนะ ไอ้รูปตัว วี นะไม่ไม่ติดนะครับผมเอายอดเอายอดจากดอกสีขาวนะฮะมาเสียบมันไม่ติดนะครับ สงสัยสงสัยว่า ยอดมันจะอ่อนเกินไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อ่าดินมันแฉะเกินไปนะครับดินมันแห้งเกินไปเออดินมันแฉะเกินไปมีน้ำเกินไปนะครับ แล้วก็ต้นไม้ยังอุ้มนะฮะลำต้นยังอุ้มน้ำนะครับเยอะเกินไปนะครับอาจจะไม่ติดนะครับผมก็เลยว่า อ่ะในเมื่อมันไม่ติดผมก็เลยลองเอายอด อ่ายอด ของต้นอ่าราชินีพันดอกมาเสียบดูนะครับ มาเสียบแบบนั่งแท่นดูมันจะติดไหมนะครับใน ในอ่าในตอนที่มันกำลังอุ้มน้ำอยู่เนี่ยนะครับแบบนี้นะครับเนี่ยลำต้นอุ้มน้ำอุ้มสารอาหารอยู่นะครับแบบนี้นะครับ คือลองดูซิว่ามันจะติดไหมนะครับอ่าดินก็ยังแฉะๆอยู่ไม่แฉะแล้วครับก็เปียกๆเนี่ยชื้นๆเนี่ยแบบนี้นะครับเนี่ยก็ลองดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับก็ วันวันนั้นไม่ได้รีวิวนะครับมันที่ ยอดมันไม่ได้เน่านะครับแต่มันเหี่ยวนะครับยอดมันเหี่ยวสงสัยมัน อ่อนเกินไปนะครับยอดมันอ่อนเกินไปนะครับที่ผมเอามาเสียบนะครับแล้วก็ อ่ายอดอ่อนเกินไปแล้วก็ ลำต้น อุ้มน้ำเยอะเกินไปดินในกระถาง เปียกเกินไปนะครับมันก็อาจจะไม่ติดนะครับผมนะฮะ แล้วก็ต้นนี้นะครับเพื่อนนี่ ยอดยอดยอด <laughs> ยอด ยอดนะครับยอดมันเริ่มออกมาแล้วนะครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมนะครับนี่ ยอดอ่าเริ่มผมเอาถุงออกแล้วนะครับ ในวันที่เอาถุงออกก็ได้เสียยอดไปหนึ่งยอดนะครับนี่ยอดล่างนะที่จริงมันจะมีสองยอดใช่ไหมครับ ยอดล่างตอนเอาถุงออกนะครับผมก็ได้เอามีดกรีดถุงนะครับก็คิดว่ามัน อ่ามันออกแล้วล่ะนะครับแต่ที่ไหนได้นะครับพอดึงออกนะครับยอดดันหักนะครับเพื่อนๆนะฮะเอาไม่เป็นไรผมก็ยังเหลือยอดเยอะอยู่นะครับ เหลืออยู่หลายยอดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ายอด ขนาด หกยอดนะครับโอ้เดี๋ยวมันก็ออกมาอีกนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะ ก็ เช้าวันนี้ก็ มา มาบอกมากล่าวกันนะครับ อันนี้ต้นนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ต้นที่ผมทำคลิปไปเมื่อวันจันทร์นะครับ ใช่ไหมครับ ที่บอกว่า ใส่ปุ๋ยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยว คอยติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะฮะว่ามันจะออกดอกไหมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับนะฮะ วันนี้ก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บความรู้ แต่ว่าความรู้เลยนะครับ ก็เป็นการทักทายกันมากกว่านะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปจนจบครับผม สวัสดีครับ จากช่อง Bakh Thong channel เด้อ